ตอนนี้นะฮะมีโหมดใหม่เข้ามานะครับที่มันสามารถที่จะทำให้เราของเต็มได้เลยตั้งแต่เริ่มเกมวินาทีแรกเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ผุดเข้ามาในหัวของผมนะฮะก็คือการออกไอเทมทดลองเกี่ยวกับการออกไอเทมของ Maloch นั่นเองนะฮะมาที่สายแรกก่อนเลยครับก็คือ Maloch ดาบแดงหกชิ้นนะครับมาดูกันนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับมาครับเข้าอยู่ในเกมกันเลยครับนี่ฮะดาบแดงหกชิ้นแบบนี้เลยนะครับไหนเรามาดูซิว่าดาบแดงหกชิ้นเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับโอ้เปิดมากระปาดว่าวไปแล้วครับหนึ่งที ulti โดดซ้ำมาเลยครับเหมือนจะโดน mage หนึ่งตัวนะครับช็อตนี้เนี่ยตีสดได้ mage มาก่อนเลยครับแล้วชาลอตครับช็อตนี้เนี่ยเหมือนจะตีไม่เข้าสักเท่าไหร่เลยนะครับเจอปัญหาของสายนี้แล้วนะครับก็คือ cooldown มันโคตรนานเลยนะครับกว่าเราจะได้ปาดหนึ่งทีนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเลือดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับกับการออกไอเทมดาบแดงถึงหกชิ้นแบบนี้นะครับ
ไปคุยกับลากมะม่วง
เปลี่ยนแผนใหม่ครับตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะปาดไอ้ตัวที่มันเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้แรงๆนะครับถ้าเกิดว่าเลือดมันยังเต็มร้อยเนี่ยมันไว้ปาดเข้ามันก็เข้าประมาณแค่ สามพัน กว่าๆผมว่ามันก็ดูไม่ได้แรงขนาดนั้นเลยนะครับยิ่งบางครั้งปาดไม่โดนนี่คือขาดทุนยับเลยนะครับ
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็กเหี้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แล้วก็แพ้ ดูเหมือนว่าดาบแดงหกชิ้นจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับไหนเราลองมาจูนไอเทมกันใหม่สิครับจากเมื่อกี้นี้นะครับที่เราลองเล่นดาบแดงหกเล่มไปนะครับผมก็รู้สึกว่ามันจะขาดเรื่องของ cooldown ไปอย่างมากเลยนะครับ damage เนี่ยมันแรงจริงนะครับเวลาศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันก็กว่าจะได้ปาดหนึ่งทีเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากครับเซตใหม่นี้เนี่ยผมก็กะว่าจะเพิ่ม cooldown ให้มันหน่อยนะครับตัวเราเนี่ยมันจะได้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับเอาละเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วครับกับการทดลองรอบที่สองนะครับมันอยู่ตรงแถวๆพุ่มเดิมเลยครับเปิดมาได้ดูดและปาดฟรีไปหนึ่งทีครับเข้า สามพัน พอๆกับดาบแดงหกเล่มเมื่อกี้นี้เลยนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะพิวมากกว่าเดิมแล้วก็ skill จะได้ปาดถี่มากกว่าเดิมนะครับ รอบนี้เนี่ยเราเจอตัววิบับนะครับมันก็จะปาดยากแบบนี้นะทุกคนแม่งแวบไปแวบมาตลอดปาดไม่ค่อยโดนนะครับนี่ครับดอกนี้ครับขอเน้นๆที่หน้าเลยครับตอนนี้นะครับ skill เรานะครับจะปาดค่อนข้างที่จะถี่นะครับเล่นง่ายกว่าตามเมื่อกี้เนี่ยเยอะมากเลยครับและนี่ครับพอขาดโดนไปสองทีติดเลยครับขออีกหนึ่งดอกบอกเลยว่าลงไปนอนจมดินแน่นอนครับ
คิดว่าผมเฟี้ยวเหรอ
สายนี้เนี่ยดูเหมือนจะ work นะครับตอนนี้เพื่อนเราฮึกเหิมมากครับมาเล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงยัดในป้อมตรงนี้เลยนะครับ
ยำกับหม่อม
เอาล่ะได้เวลาเอาคืนของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับช็อตนี้นี่วอลขาดเปิด ulti ไล่หวด Maloch ผมแบบนี้เลยครับมากันสามตัวขนาดนี้ใครมันจะไปรอดวะมาครับเกิดมาใหม่อีกหนึ่งรอบครับตรงนี้เนี่ยมีวอลขาดนะครับเดินแหลมดองๆตรงนี้ครับทำการดูดและปาดหน้าไปหนึ่งทีครับตรงนี้เหมือนจะติดเขียวหรือเปล่าครับพี่แกไม่ตายเลยครับแล้วช็อตนี้ครับทำการโดดไปเลยครับเหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดนนะครับนี่ครับเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปาดหายไปเลยครับตอนนี้นะครับทีมเรานะฮะได้มาถึงยี่สิบอันแล้วนะครับจริงๆเราก็ควรที่จะหนีแล้วนะครับแต่ทีมเราเนี่ยก็ยังคงบ้าบวกกันไม่เลิกนะครับนั่นแหละครับสรุปแล้วเกมพลิกฝั่งตรงข้ามได้มายี่สิบอันแล้วเราก็ตีตื้นกลับมาไม่ได้ครับแพ้ครับตานี้ไอ้มาครับสายสุดท้ายที่ผมอยากลองที่สุดครับก็คือ Maloch สาย cri นั่นเองนะครับสายนี้เนี่ยเราจะเน้นยืนหวดเป็นหลักเลยนะครับส่วน rune นะครับผมก็จะเป็น rune เพิ่มความแรง critical สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับเปิดมาต้นเกมครับเราได้ ulti เข้าไปกลางวงแบบนี้เลยครับได้อลิสมาก่อนเลยครับหนึ่งตัวแล้วยืนหวด carry ฝั่งตรงข้ามแบบนี้ครับตามด้วยตัวสุดท้ายครับบัตเตอร์ไฟครับยืนหวดดื้อๆแบบนี้เลยนะครับหวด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 เหมือนจะ work ไว้สายนี้เถื่อนเหมือนกันนั่นเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับจะว่าอย่างนั้นงี้เลยครับตัวเราเนี่ยเจอตัวระยะไกลแบบนี้เข้าไปบอกเลยว่าสู้ยากจัดครับ แล้วกูตายเอาละครับหวดกันต่อ หวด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  บ้า ยังเอาอะ ดูด หวดหวด
เอาไง เอาไงไอ้เหี้ยกูต่อยแม่ง
ดูดหวด หวดหวด
มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เน
ปาด หวด
มึงอยากโดนกูซี่หนักใช่ไหม
หวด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 
ยำกำหม่อม
ผีหลอก
ไม่มาหายไปไหนวะ
นี่มึงอีกแล้ว
หวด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  แล้วก็ชนะ นั่นแหละครับก็เป็นการทดลองทั้ง สาม สายนี้ไปแบบขำๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะลองเล่นตามเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูนะโหมดมันก็บันเทิงฮาดีนะครับเกิดมาของเต็มก็ไล่หวดไล่ฟันกันตลอดทั้งเกมนะครับนั่นแหละครับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งทีเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย